บ้านเรามีนกเหล็กด้วยบินเร็วมาก
บ้านเราก็มีนะไก่ยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเทิ่ม
บ้านเรามีหน่วยปฏิบัติการติดตั้งอุปกรณ์ไฮเทคกลางทะเล
นี่คือ sample นะที่บ้านยังมีอะไรอีกเยอะเดี๋ยวจะพาไปดู รู้ไหมทำไมบ้านเราปลูกอะไรเลี้ยงอะไรก็เลิศไปหมดธรรมชาติป่าไม้ก็เขียวอุดมสมบูรณ์ตามมาเดี๋ยวจะพาไปดู ก็ตั้งแต่ที่ทุกอย่างเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์ทุกคนก็เลยต้องไปเรียนใหม่หมด
พ่อเราก็ด้วย
แม่เราก็ด้วยโตแล้วก็ยังขยันไปเรียนนี่ไงงาข้าวเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมีคนปลูกปลอดภัยขายให้ใครใครกินก็ healthy ไม่ใช่แค่ข้าวนะที่ healthy ต้นอะไรอะไรก็ healthy ไก่กินไก่ก็ healthy เพราะได้ปุ๋ยดีจากจุลินทรีย์ที่หมักเองกับมือนั่นไงปุ๋ยกองเบลเลอร์
จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสเหรอ
ไม่น่าใช่เขาเรียกกันว่าไบโอบูสเตอร์ พี่เขาบอกว่าพลังการย่อยก็ใช่ย่อยอยู่สร้างข้าวย่อยเป็นปุ๋ยเรียก นั่นคุณหมอกำลังฉีดยาไม่ใช่ยาฆ่าหญ้านะแต่คือยารักษาต้นไม้ ส่วนหน้าลูกพี่สุดเท่ของผมเองว้าวอย่างเฟี้ยว มือโดรนประจำหมู่บ้านเดี๋ยวนี้บินโฉบเฉี่ยวบังคับเฟี้ยวอย่างใจ ใช่ไหม สบายแล้วไม่ต้องเดินไกลอย่างแต่ก่อนดินอะไรก็กลับมาดี
อยากบอกว่าไม่ได้แค่ใช้เป็นแต่ติดตั้งเองก็เก่ง แม่บอกประหยัดค่าไฟไปตั้งเยอะ
ดูสิตั้งแต่ทำเองเป็นแผงสองแผงสามก็ตามมา
มีคนส่งสัญญาณควันเราไปทางน้ำกันดีกว่า นี่ทีมพิเศษหน่วยเตาเผาเพื่อสิ่งแวดล้อม อ่ะบอลลูนก๊าซที่สร้างไฟให้เมฆไง ตาฉันพูดบ้างแล้วแก๊งของแม่ก็เก่งใช่ย่อย อ่ะลองชิม
อืม
อื อร่อย
นอกจากขายผักผลไม้ทำได้ไง เอาผักไปทำขนมขายดังไปทั่วประเทศเลย
ทุกคนในชุมชนของเรานี่ สุดยอดจริงๆเลย
พี่พี่ขอถ่ายรูปหน่อย